สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแก้มจะมาเต้นค่ะ อะเครื่องบินเครื่องบินอะเครื่องบิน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 อะเครื่องบินเครื่องบิน น้อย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 ลำเร็วลำเร็วแก้ม น้อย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  <laughs> ทำตามด้วย กำแบกำแบแบบนี้ค่ะ น้อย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  อะเครื่องบินเครื่องบินอะเครื่องบิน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 อะเครื่องบินเครื่องบิน เขาทำดังไง เขาดีดิงดิงแล้วก็ดีดิงดิงเขาดีดิงดิงแล้วก็ดีดิงดิง ดิงดิงกะดิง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  เต้นหน่อยจ้า เต้นหน่อยสิจ้า ให้เต้นไม่ได้ให้พูด เร็วเร็วเร็ว น้อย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  ไปไหน ระวังตก ดื้อมากๆเลยนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย